คันเฮาจะเอาตัวนี้มาห้อยคอได้อยู่ไหมแม่ใหญ่นี่เด้นี่ใส่ไปสิเลยนี่
เพิ่น
ลงมากิน
เออกลับมากินแน่แล้ว
เออ
อยากก็กิน
กินอิ่มเด้
แม่ท่านน้ำแล้วฮะ
คันกินอิ่มเด้
อยากนอนเว้นแล้วเด้อ
สวัสดีท่านผู้เบิ่งต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigtham เก้าสิบเก้า มื้อนี้เฮาก็มาอันมาปั่นป่วนงานอันงานสมโภชเด้อมื้อนี้เด้อยังอีกเด้อนี่ โพูนทางนี้เริ่มแล้วโพูน <laughs> งานสมโภชพระอยู่อันวัดใหญ่รัตนราศี เมืองสงขลาแขวงโซนเขตเนาะเฮามาอันพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆแถวนี้มื้อแลงมื้อแลงมื้อนี้มื้อนี้แม่นวันที่ยี่สิบหกเดือนสามไผมาไผจักมาก็มาได้เด้อสมโพธิพระวัดใหญ่
คนมาได้บ่
ม่วยบ่ได้แล้วคันมาหลัก
บ่แล้วมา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 สมโพธิบ้านแล้วมาบ่มันอยู่เสิร์ฟอาหารแล้ว
มากินบ่ มาเสิร์ฟอาหารได้อยู่มาเสิร์ฟอาหารหากแต่ว่าห้ามห้ามเอามาเฮือนได้
เสิร์ฟกาแฟ เสิร์ฟกาแฟ บ่เมื่อ
บ่เมื่อบ่
แนวมาเสิร์ฟกาแฟซอยเพิ่นเด้
เออ เพราะว่าอันทงไส้เคยตอนนั้นเคยตัดเชียนองบาทไปเทื่อนึงแล้วตอนนั้น
บ่แม่น
จึงว่าจึงว่าระวังไว้คนนี่อันตรายคน
เฮ้ย คนอันตรายบ่เดี๋ยวนี้
เออหยอกซื่อเด้อหยอกซื่อ
โอ้ คนนี้ศีลในถ้ำได้นี่
ไปไปเบิ่งบรรยากาศ
มามาเออมันมื้อนี้มาฮอดโค้งท่านแล้วมื้อนี้
โล โล โล
พีพีดีสปอร์ตมื้อนี้สิกินจักสิบถังเลยมื้อนี้ฮะ
โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทดสอบฮัลโหล
มาตามมาตามมา เอ้า
โลโลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลทดสอบโล
มามาพี่น้องสีขาวก็มีได้บัดนี้
สีขาวก็มีสีดำก็มี
บ่แม่นบ่แม่นเหล้าที่อันนี้แหละ
โลโล
นึกว่าเอาเหล้ามาตอกจักบาทจักถังก็ได้ล่ะเนี่ย
โล โลหนึ่งสองสามสี่
กินชานมเมื่อนี้มาห้องท่านมื้อนี้มาซอยเพิ่น
เออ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 
อันอันนี้จัดแจงดอกไม้เพิ่นว่า
ฮะโอ้ขอบใจขอบใจ
มื้อแลงสิมีงานสมโพธิพระ
เออ
มื้อแลงนี่
หากแต่ว่าหยังเลย
ฮะ
มามาหยังเลยจุดประสงค์จังน่ะ
จุดประสงค์บ่หิวยังลงมาจุดประสงค์บ่
มาซอยเวีย
ซอยเวียเพิ่น
ลงมากิน
เออกลับมากินแน่แล้ว
เออ
อยากก็กิน
กินอิ่มเด้
แม่ท่านน้ำแล้วฮะ
คันกินอิ่มเด้
อยากนอนเว้นแล้วเด้อ
แต่ก็หามาได้ภายหลังต่างหากมันแม่นของปรับพื้นมูลเข้าตั้งแต่เดิมเนาะพี่น้องเฮา
ทั้งหมู่บ้านรัตนาราศีเฮาก็
อืม
ยัง
คณะกรรมการเอามาเด้อพี่น้องมาโมทนาทานนำเด้อยังคำกำแก้วมาจุดมาแต้มแน่
มีวัดทุกบ้านมานี่
ข้าแต่เว้า
มีเบิดทุกบ้านมีเบิดทุกบ้าน
สี่หาหมู่บ้าน
หลายคนมาซอยกัน
ได้
การผู้เว้าก็สิ
เซบางเฮียงมารวมแล้วเบิ่งไสเลย
จดก็สิบ่ได้เว้าเพิ่ม
ใส่เชฟบางเหียงบ่
นี่เซบางเฮี
นี่เด้
ปอโถ
ยงจ้ะ
ใหญ่มาแต่เส้นเหียงนี่
แม่ใหญ่หยังอันนี้
ไม่ใช่ดวง
แม่ใหญ่ดวงโอ้เฮือนเราแค่หัวขวานอันนี้โหอยู่
มาแต่เซบางเฮียง บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ตั้งตลาดเฮือนแล้วขายมะกล้วยมากไม้พุ่น
เอ อ
เฮือนขายมากไม้อยู่ทางตลาดพุ่น
เอ
ถึงเฮาอยู่ในท้อง
ไม่ใช่มาแต่บ้านได้นั่น
ใกล้ๆนี่นะ
แถวไหน
ใกล้
ราคานี่
แล้วขาวบ่
ๆมันรักขาว โอ้นี่กรอบคุณแผนได้นะคุณแผนแสนสถานนั่นเออ
อัน แม่นบ่ อันนี้ก็
นี่
ตะกรุดอันนี้กระทะร้อยแปดนี่
แม่นบ่
เนาะแถวเนาะ
คือเจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนี่แหละปากซองนี่แหละ
บ้านบางช่องซ้ำกับบ้านข่อย
สมมติคันเฮาจะเอาตัวนี้มาห้อยคอได้อยู่ไหมแม่ใหญ่
หอยไทยเนี่ย
นี่เด้นี่ใส่แบบสิเลยนี่ เขาอยากให้ใช้กรอบอันนี้ให้เด้นี่เด้นี่
เนาะ
เรียกว่าได้นะจ๊ะ
อย่าว่าหน้าถ่ายรูปทั้งคิงประเทศทั้งตีนทั้งมือทั้งปลาไหลเฮ้ย
แม่นบ่ เขาอยากให้ใช้กรอบอันนี้ละห้อยเลยแต่ว่าขักป้าน้ำแดงต้องใส่ เทียนนี่เนาะแม่นบ่เทียนแม่นบ่นี่
แม่นที่ใส่
เอ
เอ
อเขานึกว่าน้ำแดง
อ เออจังวันเนาะ
เออ อันนี้เด้สะ ทูบอันนี้นะใครอยากอัน
เวลาตัวจับยังมาเลย
ไม่ใช่ไอ้ถูก
ได้เลขเดี๋ยววันนี้เด้นี่เวลาจูดไปสิมีเลขสามโตกงเลยเป็นไงเลยมื้อนี้
อืม
โอ้ย คันซื้อเบิดนี่รวยผู้ขายรวย
บ่อันเดียวรวยผู้ขายแม่น
ผู้ขายรวยแม่เลขแม่เลขรวยคือกันไป ตามมา
อ่ะมาที่นี่
นี่อันนี้นี่ส่งส่งนักเรียนอันนี้นะ เสื้อนักเรียนเด้อนี่นะ ตัวเท่าไหร่เนาะคันมันขายนี่เนาะ
ร้อยเดียว
เออชุดชุดชุดละร้อยบ่
ร้อยเดียวบ่ ส่งได้สะ
สองร้อยตัวละร้อยนี่กัน
เออ
เออ
ทั้งทั้งเสื้อทั้งส่งนี่สองร้อยบ่
เมื่อกันเด้อ
เออมันแรงต้องใช้สิ
เออ
แรงจึงสิมา
ล็อกได้บ่นี่
คืออยู่บ่
ซอยนี่ผู้บ่าวสักหน่อยก็แค่จะมาหาหยอก
ฮะ บ่คืออยู่บ่นี่
โอ้ตัวคือแหละ
ฮะ
คือคือคือ
คือสิเสีย
ผู้สาว
เออ
ผู้สาวสาวสิมาผู้บ่าวสักหน่อย
คือสิเสียสิรักที่ฟังว่านี่
แม่นบ่ คือสิเสีย
ว้า บ่เอาดิ ไปไปหันอีกที่หันอีก
เนาะ
หันที่สองหันที่สอง
สอง เอออะไร
โอ้
โอ้ยเนาะ
เฮ็ด
หืม
มามาแต่บ้านใดนี่
จังว่ามืดว่ะ
ฮะ
มาแต่ปักตายนราธิวาสคนเรามาแต่นราธิวาส
มามาแต่บาบาลาสิบาท
มาแต่สงขลาป่ะ
สิ
เออมาแต่ปักซี นางกวักนี่ กวักเงินกวักทองแม่นบ่นี่ กวักหยังก็ได้ เออ เอาเลยเอาอีกแล้วกับจ้องนี่มีปัญหากับจ้องสองเทื่อเลย
นี่
เออ
นี่ อันนี้ของสิริมงคลเอาไป
มันทำ ใส่อันนี้นี่ใส่เรียกทรัพย์เขาเจ้าเอิ้น
เอาไป ห้อยอยู่ รถอยู่ล่างอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
เออ
เป็นสิริมงคลเนาะนี่
เออใส่เรียกทรัพย์แล้ว
นี่ถ้ามีรถเฮาก็สิใส่รถนี่เนาะนี่
มีถ้ามีรถไถเด้
ถ้ามีรถไถก็แขนข้อมันนั่นแหละ
แขนข้อรถไถนะ
แขนข้อคนนี่
ว้ายแขนข้อคน
เพราะว่าเขาสิลากเอาคนแขนข้อรถไถเนาะต้องแขนข้อคนไว้
เออ คือคักเถอะวะ ใครอยากมาเลือกเช่าก็มาเช่าได้
อันนี้ก็พาย อันนี้พายเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงเพิ่นว่า
<laughs>
อันนี้ อันนี้เพิ่นก็เอามาเป็นเป็นประดับสิ่งประดับเนาะ
เออ เฮ็ดประดับอีหยัง
จังว่าเนี่ย
นี่ผม
ผมบอก
ผมเปียต่างประเทศนี่นี่นี่เด้นี่
เออ นี่บอลพระเจ้า
นี่ บราซิลเด้ว่าว่าว่าบราซิลดู
อ่า สีสีเสียฉา
<laughs>
เพราะพระเจ้าสิไปขอเลขแล้วพระเจ้าสินี่พระเจ้าสิเอาพายไปเขียนต้นไม้ไว้
อันนี้ได้
ขอเลขแม่น
ตอนข้างเขียนไว้และถือบ่
พายพายเจ็ดสีถือขอเลขเด้
ถือหยัง
ถือแม่รวย
เอออ้าวถือไม่รวยอยู่
บอกแล้ว
เออ
กินกินคือเก่า
เออเออป้าป้า
แม่แม่กินเด้เวิร์กบาท
มาพ่ออันเสือเขาโรงเรียนอีกเลยกับแพ้ได้อได้อไผจะเลือกเช่าเลือกซื้อมาซื้อได้
อันนี้ได้บ่เสือเสือเขาโรงเรียนได้นี่
อยู่วัดใหญ่รัตนะโอ้ตัวนี้ตัวนี้เสือแฟชั่นก็มา <laughs> นี่เด้นี่โอ้ตัวป้าป้ายังอีกยังอีกหันหนึ่งแต่ว่าคือกันเบิดมีบ่ไปกระยาแบบว่ามันคือกันเลยมีพระมีหยังแบบเดียวกันเบิดเอ้าตอนนี้เป็น อี พี หนึ่งเนาะตอนตอนค่ำเขาสิมาถ่ายอีกอันนั้นเป็น อี พี ที่สองบาดนี้สิมาถ่ายอันมีผู้สาวน้อยหลายมื้อแลงตอนนี้ อี พี หนึ่งอ้าว อี พี หนึ่งจบเพียงส่ำนี้แหละถ้าเบิ่ง อี พี สองตอนค่ำสิมาถ่ายอีกไปจบบ๊ายบาย